ขอเธอนะอย่าฉันเชิงเยอะพักนี้เธอไม่เหมือนเดิมเนอะฉันเข้าใจว่าเธออาจเบื่อแต่ไม่ใช่เหยื่อเธออย่าเลอะเทอะความรู้สึกของกูก็มีสัตว์เมื่อก่อนอะไรก็ดีความ
อืมรายการนี้ก็ดี เออ เพราะอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ ดีเลย ซื้อมาตั้งแพงดูที่ใช้ได้แป๊บเดียว เฮ้ยซื้อของใหม่มาเลย แกไม่หยุดช็อตนะ ฉันจะไปซื้อใหม่เลย ทีวีสมัยนี้เทคโนโลยีกระจอกเออ
โอ้ยเจ็บคอชะมัดเลย <coughs> โอ้ยหลับไปนานแค่ไหนวะเนี่ยโดนอะไรเนี่ย เอ้ยอาชม โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเจ็บชิบหาย
เฮ้ยไอ้นม
เฮ้ยเฮ้ยตาอะไรเนี่ย
ให้เรา เอาไปจากบ้านฉันตอนนี้เลยนะ
ตาเป็นใครเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองซะบ้าง
เอ้ยทำไมอะผมก็จะหล่ออยู่แล้วนี่ตา
ฮะ ล้างหน้าล้างตาแล้วเราจากบ้านนี้ไป
โอ้บ้านผมมาตาที่ไหนล่ะ
รีบๆล้างหน้าแล้วกลับบ้านเองซะไอ้หนุ่มนี่บ้านฉัน
โอ้ ย อะไรของตาเนี่ยเป็นบ้านผมทีเนี้ยโอ้ยเซาซีนะผมผมไม่ปวดผมปวดฉี่ไปฉี่แล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย
อย่างนี้
โอ้ยตามบ่นเลยของมันวะเนี่ยเอ้ยล้างหน้าดีกว่า เอ้ย เอ้ยสดชื่นฮะเฮ้ยเราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ใครวะ เฮ้ยไม่ใช่กูนี่วะเฮ้ยทำไมหล่อจังวะหน้าโคตรเด็กเฮ้ย ตาตาเฮ้ยตาตาเฮ้ยตาตาเฮ้ยตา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 ดูหน้าผมดิ
ฮะ อะอะไรเป็นบ้าอะไรหนู
อ๋อเฮ้ยตาผมผมวัยรุ่นปะหน้าผมวัยรุ่นแบบจัดๆเนาะเหมือนเด็กอะไอ้ตาเห็นปะเหมือนวัยรุ่นเลย
ก็ไงดิแกเป็นวัยรุ่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ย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  ตาอะไรของตาเนี่ยผมก็
ร้องอะไรเนี่ย
ตาดูหน้าผมดีๆดิผมวัยรุ่นมากเลยนะเว้ยโอ้ย
ติดยาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว จับส่งพ่อแม่หมดเลยเนี่ย
ไม่ได้ดูดตาหูยผมวัยรุ่นเนาะตาเนาะเชี่ยเป็นได้ไงวะ เออผมไปแล้วก็ได้คุณตาไปแล้วเจอกัน
เออรีบไปเลยไอ้หนุ่มพ่อแม่เป็นห่วง
โอ้ยอุ้ย เออเออ เออเออเออตาโอ้โหตบกูซะแรงเลย เอ๊ะ
ที
อุ้ย ฮัลโหล
ทีอยู่ไหนอะทำไมไม่มารับเราสักทีเนี่ยฮะ
เราฮะใครใครเนี่ย
เอาก็ไม่ไง
เอ้าเธอเราเลิกกันแล้วนะ
นี่อะไร เลิกเลิกอะไรบ้าปะเนี่ยแล้วเมื่อคืนหายไปไหนทำไมไม่กลับบ้าน
เรา อะไรของเธอเนี่ยเราหย่ากันแล้วนี่
อย่าอย่าอะไรเดี๋ยวยังไม่ทันแต่งจะพูดเลยเดี๋ยวไม่ได้เป็นอะไรกันนะเดี๋ยว
เอ้าแล้ว
อย่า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 เยอะอย่าเยอะรีบมาได้แล้วเร็ว
มามามาไหนเราหย่ากันแล้วไหม
อย่าอะไร ในบ้าปะเนี่ย
เอ้า ทำไมพูดกันห่างเหินกันจังอะ
ห่างเหินที่ไหนเป็นได้แค่เพื่อนค่ะเนาะเร็วรีบมาด้วยโรงเรียนอะมาโรงเรียนเลยเร็ว
เอ้า โรงห้าโรงเรียน โรงโรงเรียนไหน ไม่ไม่ ไม่เธอฮะ โรงเรียนเฮียอะไรกูจบมาเป็นสิบปีแล้วมึงเรียนที่ไหนเนี่ยเฮ้ย เอ้าวางสายกูแล้วด้วยห่าลากเอ้ย
โอ้ยเมื่อไหร่ทีมันจะมาเนี่ยจะสายแล้วเนี่ยโอ้ยเข้าไปก่อนดีไหมเนี่ยเออรอนานแล้วนะเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวนั่น
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ที่ที่มาแล้ว
โอ้ยแล้ววันนี้แต่งตัวอะไรเนี่ยทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมาดีๆฮะ
ก็เรา เราลืมอ่ะเรา
อะไร ลืมลืมลืมอะไร
เรา เราลืมไงว่า เราเรามีเรียนวันนี้ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แล้ว แล้วเธอจะพาเขาไปไหนเนี่ย
และอะไร เขาเขาอะไรเขาอะไรเขาอะไร
ฮะอ๋ออ๋ออ๋อเปล่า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 
อะไรอืม
อ๋อเราเราเราลืมเราลืมนะ
อะไรเราอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวเราเรียนไม่เราเรียนวิชาอะไรเนี่ย
ก็สมพงษ์ไง
ฮะสมสมพงษ์
เออไอ้สมพงษ์อ่ะ
สมพงษ์คุ้นๆจังวะ เออไปไปเรียนก่อนก็ได้ไป
เอาไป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 มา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 เนี่ยห้องนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เขารอกันเต็มห้องเนี่ยมาสายอะเออนายอะไรมาอะไรขนาดนี้มาทุกคนมาทุกคน
อ๋อ จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยสมพงษ์นี่เฮ้ยเฮ้ยกูจำมึงได้โอ้ย
เฮ้ยนายที
เอา
เงียบๆไปไปนั่งไป เฮ้ย
นั่งเลยไม่เดี๋ยวไปนั่งหน้าห้องดีกว่า
ไม่เอาอยากนั่งหลังห้องอ่ะ
มาสายขนาดนี้ยังจะหลังห้องอีกเหรอ
เอ้ยไม่เอาจะนั่งอ่ะกูนั่งแล้วอ่ะดิ
เอาอื้อหือ
ไม้มาเถอะ
อ่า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 โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย เชื่อสมพงษ์
เฮ้ย
มันยังอยู่อยู่ยังไม่ตายอยู่เนี่ย
นายท
อะไรพูดอะไรเนี่ย
ี
ครับครับ
มาสายขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้ไป
อ่ะแล้วกูกลับ
พรุ่งนี้ก็ได้
แล้วกูกลับแค่นั้นแหละ
เฮ้ย กูแค่พูดชดไป
ไม่ ดีดี
เฮ้ย
ไหนผมผมพูดเล่นไงสมพงษ์เอ้ยไม่ใช่อาจารย์
อ่า มานี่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 ยกเก้าอี้มานั่งนี่มามามา
โอ้โห อยู่เก้าอี้เลยเหรอ
เออยกเก้าอี้มานั่งนี่มานั่งกับอาจารย์
เออ
กูจำได้สิบกว่าปีที่แล้วกูเจอมึงกูย้อนเวลากลับมาเจอมึงอีกใช่ปะ
มานี่เลย นี่นี่ตรงนี้นี่ข้างๆนี่เออข้างๆนี่
ได้เลย นี่ข้างๆเลยสมพงษ์เพื่อนเอ้ยไม่ใช่
เออ
อาจารย์เนี่ยผมนั่งฝั่งนี้อ่ะอ่ะดิ
โอ้โห
เรียนเรื่องอะไรจ้าวันเนี้ยสมพงษ์
โอเคนะ จริงๆอะมันจะแทบไม่ได้เรียนแล้วจะถึงบอกไงว่ามันมา
อะไรล่ะอาจารย์นี่มันสิบเอ็ดครึ่งอยู่เลย
เอ้ยก็อีกครึ่งชั่วโมงก็ไปเร็วอะ
เออน่าเรียนได้ผมอยากเรียนอ่ะ
จานปล่อยสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ย
สี่สิบห้าเหรอสิบห้านาทีเหรออยากเรียนดิอยากเรียนดิ
อยากเรียนไง อ่าโอเคโอเค เอ้ย อยากเรียนไงโอเค
ใช่ใช่ทำไมทำไม
ต้องขออีกแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
อ่างั้นทุกคน ไปกินข้าวได้ครับ
อ้าว
ก็
อ้าว
ขอบคุณครับโอ้โห
วันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะ เอ้
โคตรฟิน
ขอบคุณค่ะ
ยยกเว้นนายยกเว้นนายนะนายที
อ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมผมอะ
เธอบอกว่าอยากเรียนไม่ใช่เหรอ อยากเรียนไม่ใช่เออ
สมพงษ์มึงได้สัตว์ตั้งแต่กูตอนเรียนนะนี่ อ๋อได้ครับผมเรียนกับอาจารย์ได้เลย
อ่าอ่าก็ทานเข้าได้เหลือแต่นายนะ
ไม่สนใจหน่อยไอ้สมพงษ์ไอ้หัวโล้นไอ้เหี้ย
อ่า
เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยเหมือนย้อนเวลาเลยฮะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะไม่อยากแก่เหมือนกันเว้ย ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย โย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 
เออเดินอะไรดิฮะอ้าว
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยไอ้บอสได้ตังค์ยังเหมือนเดิมเลยว่ะเฮ้ยหน้าเหมือนเดิม
อะไรเหมือน
ไอที
เลยว่ามึงเอ้ย
เดิมเหมือนเดิมอะไร
มึงใส่ชุดอะไรมึงมา
เออ
เออ ทำไมวะ กู
คนอื่นเขาใส่ชุดนักเรียนกันเนี่ยมึงใส่อะไรมา
ก็ก็ก็ อ๋อกูกูไปต่างจังหวัดมาแล้วกูไม่ได้เอาชุดไปไงกูกูมาสายกูเลยใส่ชุดนี้มาเลยอะไรเงี้ยมึงเข้าใจปะ
ฮะ
เออน่ามึงเชื่อกูดิ
เออ อืม
อืม
เออ
กฎโรงเรียนก็คือไปหมดแล้วไงอืม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ใส่เหมือนเดิมมาแหละกูก็มาก็ไม่ผิดระเบียบไงวันนี้วันแรกวันเดียวไง
โอเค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 
เออไอ้บอสไอ้ตังแต่ว่า มึงจำหอกูได้ป่าวว่าหอกูอยู่ไหนอะ
อ้าว
ฮะฮะ
อ๋อเปล่าไม่ไม่คือคือถามเล่นๆไงถามความจำเพื่อนไง
ฮะอ๋ออ๋อ
ใช่ใช่เออแล้ว หอหอมาอยู่ไหนอะ
ก็เอ้า
เอ่อฮะ
ฮะก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะ
อาไซเมอร์ปะเนี่ย
ฮะ
อ๋อเปล่า
นั่นสิ
กูพูดเล่นไงเพื่อนเออแล้ว แล้วหอไอ้บอสมึงอยู่ไหนอะหอมึงอะ
เออมันมันก็
อืม
อยู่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 ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะทำไมจำไม่ได้เนี่ย
อ่า
ไม่จำได้กูพูดเล่นหอแม่งอยู่ไหนแล้ว
แล้วถามทำไม
แล้วหอกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
อ่า
เชื่อจำไม่ได้หมดว่ะอ๋อเปล่านั่นแหละเอ้ยสั่งเบอร์เกอร์เผื่อกูเหรอหรือของใครเนี่ย
อืมของของกู
เอ้ยกูมีตังค์น้อยใช่ไหมกูแบ่งกูกินบ้างดิกูจำได้เมื่อก่อนไม่ขี้งกนี่สมัยเราเรียนด้วยกันน่ะเอ้ย
กี่บาทนะ
เอานี่ก็เรียนอยู่อะไรเนี่ยท
อ๋อไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ี
อ๋อเปล่าคือ
ก็แปลก
เป็นอะไรเนี่ย
เปล่านะ
วันนี้แปลกๆนะอะไรโดนหัวโขกหัวมาปะเนี่ย
เออเปล่ากู
รถชนมันเปล่า
ก็ก็ไม่นี่
พัดลมปั่นหัวไหม
ทำไมเหรอกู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 แปลกอะไรวะเพื่อน
ๆไปห้องพยาบาลไหม
แปลกเดี๋ยวถามนู่นถามนี่แปลกๆตั้งแต่ชุดมาเรียนแล้วมาก็มาสายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหโคตรแปลกอ่ะ
เอ้ยเปล่าไม่ได้เป็นไรนะเว้ย แต่ว่า
ไม่ได้เป็นไรเลย
คือคือกูกูกับมายอยู่หอด้วยกันจริงเหรอวะ
เอ้าก็อยู่ด้วยกันนี่ไง
อืม
จริงเหรอ
เออ
มึงอาไซเมอร์แดกแล้วจริง
ไม่มีขนมออกมาแล้วมั้ง
เฮ้ยเพื่อน แล้วกูกับมายเป็นอะไรกันวะ
ๆฮะ มึงมึงจำไม่ได้
ทำไมแล้วทำไมกูถึง ไม่กูถามเล่นๆไงอยากรู้พวกมึงจำจำสิ่งแบบจำใส่ใจกูมากขนาดไหนไงเพื่อน
ก็ก็ก็เป็นแค่เพื่อนกันนี่
อ๋อใช่เหรอแล้วทำไมกูถึงหออยู่หอด้วยกันวะ
ใช่
เฮ้ยไม่งจำอะไรได้มั้ง
กูจำได้เพื่อนกูถามเอาความรู้ไงกูถามว่าพวกมึงจำแบบใส่ใจกูมากเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ ก็ก็ก็เช่าอยู่ด้วยกันไงหาร
อ๋อประหยัดตังค์อะไรแบบนี้ใช่ปะ
เออ
อ๋อโอเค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 
อาไซเมอร์แดกกับมึงเนี่ย
เอ้ยมึงคิดมากเว้ยเออแล้วเย็นนี้พวกมึงไปไปเที่ยวไหนกันวะ
เออที
ฮะครับ
ที
ฮะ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 อ๋อครับครับ
เออ เออเออ จะอะไรเหม่ออะไรเนี่ย
อ๋อเปล่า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 กูเหม่อเพื่อน ก็ไม่นะ
เออ
เอากูเหม่อ
เมอ
เออมันจะจะจะถามว่าเย็นนี้ไปดูต้นไม้ด้วยกันเปล่า
อ๋อเปล่า ต้นไม้เหรอได้
อืม
ได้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 สิได้สิ
เออแค่เนี้ยกินกินไป
เออ เออเออ น่ารักแฮะ เออกินเถอะเพื่อนเออฮอทดอกไข่กูขอชิ้นนึงดิ
ได้ได้เอาไปเลย
เอ้ยมึงแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะไอ้บอส โอ้ย อืม อืม
ไม่ว่าแต่
โอ้ย เบียร์ที่นี่
ชวนกันไปดูต้นไม้ไม่ชวนกูเลยนะ
เอ้ยมึงก็มีไปเที่ยวอะไรกันไม่ใช่อะมึงสองคนอ่ะก็ไปดิ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ชวนเพื่อนไง
อ๋อ
เอ้ยเพื่อนถังขยะอยู่ไหนวะ
หึ
ถังขยะ
อ๋อฮะ ลืมได้ไงเนี่ยปกติทิ้งทุกแทบแทบทุกวันกินอาหารไม่ค่อยจะหมด
ทิ้งไม่ลงถังด้วยนะ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ ๆ
เออเออไม่กูถามเฉยๆนะกูก็อยากแบบเก็บความความสะอาดไง
เอ้ย
อ่า
ถามบ่อยจังวะ
ฮะ
กูอยากลอง
เออแล้วช่วงนี้ถามบ่อยเนาะ
กูอยากลองแบบว่ากูก็เป็นคนเลวไงกูอยากแบบทิ้งขยะลงถังบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
นั่นสิ
อ๋อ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 
ไม่เราเอานี่ทุบหัวไหมเผื่อจะมีอะไรกลับ
เอ้ย
โอ้
ใจเย็น
กลับมา
ยใจเย็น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 
นะป่าใจเย็นนะ เออเออนั่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรียนอะไรต่อเพื่อน
ใจเย็น เอ่อ ครูอะไรนะจำชื่อไม่ได้อะ
เฮ้ย
อืมมันมีที่ไหนอีกเนี่ยเอ้ยเนี่ยร้านนี้ดูสวยอ่ะทีเข้าไปดูไหม
ใช่เหรอเออเออดูดูสิดูสิ
เนี่ยดูดิ ช่อใหญ่ด้วยอุ้ยอันเล็กๆก็มีอ่ะอืมดูนี่ดิ
ชอบเหรอ อืมชอบไหมดูสิดูสิ
อืมชอบ อืมนี่ก็มีอ่ะเป็นกระถางเล็กๆก็มี โหแล้วช่อใหญ่มาก
สวยจัง
หมายถึงดอกไม้เหรอ
อืมดอกไม้สิ
อ๋อ อืม
อืมมีหลายแบบนะชอบแบบไหนล่ะ
อุ้ยเพิ่งเห็นตรงเนี้ย ก็
ชอบแบบนี้เหรอ
อืมแบบนี้ ยังไม่ค่อยถูกใจอ่ะเข้าไปดูข้างในไหม
อืม อ่าได้ได้ได้
แบบแบบ อืม เอ้ย อันนี้สวยอ่ะสวยแบบ
ใช่เหรอ
เออมันสะดุดตามากเลย ดูดิ
อืมสวย
อืม
เราก็ว่าสวยนะ
เออดอกไม้เนาะ
เราก็ดูดอกไม้อยู่นะ
อ๋ออ๋อ
ให้เราถามราคาไหม
อืมเอาสิ
เออพ่อค้าครับเออ
อ๋อครับครับ
เออต้นต้นนี้ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
อ่า สามสิบบาทครับ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเอาต้นนี้ก็ได้ฮะ
อ่าครับครับ
ไอ้บอสมึงมาซื้ออะไรเนี่ยที่นี่
ก็ซื้อ ซื้อดอกไม้ไง
อืมมาซื้อให้ใครเนี่ย
เอ่อ ให้แฟนไง
เอ้ยมึงมีแฟนแล้วเหรอ เฮ้ยมึงไม่เคยบอกกูเลยเพื่อน
แต่จริง ๆ ไม่มีนะ
อ้าว เออเออดีแล้วแล้วแต่มึงมึงจะมีหรือไม่มีกูว่าเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอ่ะเออซื้อเลยซื้อเลยเอาเอาตามตามสบายตามสบายเพื่อน โอ้ย
โอ้ยที
ว่าว่า
ทำไมนานจังไงถามราคาไม่ใช่หรอ
เออต้นเนี้ยมันสามสิบอะแกอยากได้ต้นไหนเพิ่มปะ
สามสิบเหรอ อืมอีกต้นเหรอ
อืม
อืม อ่ะเอาเอ๊ะ บอลที่เอ่อ ต้นนี้ก็ดูน่ารักดีนะอันเล็ก
เออต้นต้นนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าสิบบาทครับ
เออนั้นเอาสองต้นนี้แหละครับ ใช่
อ่าโอเคครับ
อืม
เอาพ่อ
ให้เราช่วยจ่ายไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อค้าเนี่ยอะไรพ่อค้าครับพ่อค้าเออคือ
อ่ะฮะ
พ่อค้าครับคือผมขอผ่อนได้ไหมครับผมมีอยู่ยี่สิบบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้อีกยี่สิบได้ไหมครับผมลืมเอาตังค์มา
อ่าได้ครับได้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 
อ่าได้ครับไม่ต้องบอกคุณผู้หญิงได้ไหมครับ
เอ่อครับครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวดอกไม้ให้ผมเลยก็ได้ครับอ่ะนี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ผม
พรุ่งนี้มาจ่ายยี่สิบนะครับ
ได้ครับต้องต้องเขียนอะไรเซ็นไว้ไหมครับ
อ่าไม่ต้องก็ได้ครับ
โอเคครับได้ครับคุณพ่อค้าขอบคุณขอบคุณนะครับอ๋อไม่ผิดอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมมาครับพรุ่งนี้
แต่อย่าบิดนะครับ อ่าครับครับ
ครับผมครับ เออไม่
ฮะ
ไปเราซื้อดอกไม้ให้แล้ว
จะซื้อแล้วเหรอ
อืมนี่
เอออันนี้ซื้อให้เหรอ
อืมซื้อให้
ให้ให้หันไหม
ไม่เป็นไรแค่นี้เองนิดหน่อยเราซื้อให้
อ๋อ อ๋องั้นไปไหม ที
ฮะฮะ
นี่ เหม่ออีกแล้วนะ
อ๋อเรา เราขอโทษนะ เราเราเราเหม่อเหรอ
จ้องอะไรเราขนาดใช่ให้เอากระถางช่วยฟาดหัวไหมเผื่อหาย
อ๋อไม่เป็นไรไป
<laughs> แบบแบบแบบ
กลับบ้านกันเถอะ
อืมเหม่อสองรอบไม่ได้เป็นไรเนี่ย
สวยชะมัดอ๋อเปล่าไป
อ่ะไปไปไป
กลับบ้านกันเถอะอยากกินอะไรไหมเดี๋ยววันนี้เราซื้อให้กิน
อุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าดูแปลกๆนะ
โอ้เราเราแปลกเหรอ
อืม
เปล่าหน่อยเปล่าสักไหนเราแปลกตรงไหนล่ะ
ใจเธอไม่มีว่าว มันทำให้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าหัวใจที่มีเธอไม่ต้องการมันคงไม่ดีว่าว และไม่ว่าฉันจะพยายามเพื่อเธอแค่ไหนฉันคงไม่มีโชค ถ้าหากว่าเธอต้องการจะไปฉันคงไม่ทำอะไรเพื่อที่จะรัก